หากเราดับกลิ่นตัวจากโรลออนไม่อยู่ เราควรใช้โรลออนระหว่างวันไหมคะ
การที่เราใช้โรลออนแล้วเติมระหว่างวันเนี่ยแปลว่าโรลออนที่คุณใช้มีปัจจัยข้อหนึ่งที่ต้องทราบก็คือว่ามันคุมกลิ่นตัวได้ระยะที่สั้นถูกไหมครับเราต้องคอยเติมครับ แล้วคราวนี้ลองคิดดูนะครับโรลออนเราต้องใช้เวลาไหนแน่นอนทุกคนต้องตอบพร้อมกันครับหลังอาบน้ำถูกไหมทำไมต้องใช้หลังอาบน้ำครับเพราะว่าหลังอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยสบู่ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นฆ่าเชื้อแบคทีเรียใช่ไหมครับฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปเพื่ออะไรครับเพื่อว่าป้องกันไม่ให้เชื้อแบคทีเรียในร่างกายเนี่ยเจริญเติบโตมากกว่าปกติและทำให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นถูกไหมครับดังนั้นเราจึงใช้หลังอาบน้ำแล้วพอหลังจากนั้นเราก็ใช้โรลออนในการที่จะ กลิ้งใช่ไหมครับเพื่อดับกลิ่นกายใช่ไหมก็จบใช่ไหมครับแต่พอผ่านไป สี่ถึงห้า ชั่วโมงคุณทำกิจกรรมไปปุ๊บแล้วเกิดเหงื่อเกิดขึ้นล่ะ แปลว่าอะไรครับแบคทีเรียมันเจริญแล้วแล้วคราวนี้เราโรลออนเนี่ยไปเติมระหว่างวันมันจะเกิดอะไรขึ้นครับแน่นอนอยู่แล้วครับโรลออนที่ใช้เนี่ยเราเอาไปสเปซใช่ไหมครับไม่มีหรอกครับใครเอากระดาษหรือว่าเอา ผ้าผ้าขนหนูนะครับมาเช็ดเพื่อทำการเติมโรลออนไม่มีครับมันก็ต้องสเปซลงไปทางนั้นน่ะเพราะว่ามันดับกลิ่นคุมกลิ่นกายไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับนั่นแหละผมจะบอกว่าไอ้เหงื่อที่มันเกิดขึ้นเชื้อแบคทีเรียมันเพาะไปเรียบร้อยแล้วครับและเมื่อคุณเอาโรลออนและกลิ่นกายเข้าไปสเปซนะครับบริเวณที่เป็นรักแร้ของเรานะครับข้างซ้ายข้างขวานี่แน่นอนอยู่แล้วครับแบคทีเรียก็มาเกาะอยู่ที่ตัวของโรลออนแทนครับเกิดอะไรขึ้นครับเกิดการเจริญมากกว่าปกติพอทิ้งไว้ทิ้งไว้นานมันเข้าไม่รู้ว่าข้างในสารระงับกลิ่นกายเนี่ยแบคทีเรียมันกี่ล้านแล้วครับแต่ที่แน่ครับพอใช้อีกทีนึงมันเอากลิ่นไม่อยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรแบคทีเรียไปเจริญในขวดแทนครับกลายเป็นเราทาสารระงับกลิ่นตัวไหมไม่ใช่ครับเป็นทาสารทำให้เพิ่มกลิ่นตัวมากกว่าครับดังนั้นนะครับการเติมโรลออนเนี่ยในระหว่างวันเนี่ยควรทำไหมผมเลยบอกว่าไม่ควรทำแต่สิ่งที่ควรทำคือเราควรเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถคุมกลิ่นกายได้ยาวนานครอบคลุมตลอดทั้งวันนั่นต่างหากครับถึงถูกต้อง